ที่นครพนมนี่มาเป็นครั้งที่สองนะครับ ครั้งที่แล้วก็คือเมื่อ หก ปีที่แล้ว วันนี้พอมีเวลานะครับ ก็เลยเก็บบรรยากาศตอนเช้าๆที่ริมโขงมาให้ท่านได้ชมกันนะครับ เป็นจังหวัดหนึ่งของภาคอีสานที่มีเขตติดต่อกับสปป.ลาวนะครับ โดยมีแม่น้ำโขงนั้นกั้น ก็เลยกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ บริเวณริมแม่น้ำโขงก็จะมีสิ่งก่อสร้าง มีวัดวาอารามสวยงามมากมายเลยทีเดียว วันที่มานี่ก็เพิ่งมีงานอะไรกันไปก็ไม่รู้นะครับ เพิ่งเลิกเพิ่งจะเก็บเต็นท์นะครับ ก็เลยมีขยะค่อนข้างเยอะ แต่ว่าเจ้าหน้าที่เทศบาลเขาก็เก็บกวาดซะสะอาดเรียบร้อยเลยนะครับ ระดมกำลังกันเต็มที่เลยเพื่อที่จะให้เมืองนั้นสวยงาม แล้วก็เป็นที่ประทับใจของผู้มาเที่ยวครับ พญาศรีสัตตนาคราชนะครับ
ถือว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งหนึ่งของจังหวัดนครพนมนะครับ ที่ใครมาที่นี่แล้วจะต้องมาขอพรกราบไหว้นะครับ หันหน้าออกทางแม่น้ำโขงไปทางสปป.ลาวนะครับ
ศักดิ์สิทธิ์จงประกอบด้วยบุญญฤทธิ์
หันหน้าไปทางสปป.ลาวก็เจริญมากขึ้นนะครับ มีตึกรามบ้านช่องเกิดขึ้นมากมายนะฮะ เห็นภูเขาเห็นปุยเมฆสวยๆ
กาแฟสดรถตู้นะครับ บรรยากาศริมโขงกับกาแฟหอมๆนะครับ อันนี้ก็ป๋องเหมือน รถงานแต่งงานเลยนะ <laughs> บรรยากาศชิลๆริมโขงนะครับ เปลี่ยนจากเจ้าพระยาไปริมโขงมา ข้าวเปียกเส้นนะครับ แต่ถ้าไปเชียงคานเขาเรียกเส้นเปียก เอาดูว่ามันเหมือนกันหรือเปล่านะครับ อันนี้เขาทำทีละหม้อเลยนะนะครับ ก็ต้องใจเย็นนิดนึงนะครับ ขายดีมากครับ แล้วก็รสชาติดีมากนะครับ เพราะว่า พวกสั่งกันไป หลายชามแล้วครับ จนอดรนทนไม่ไหวเลยต้องมานะครับ เอาไว้ซดน้ำร้อนๆนะครับ จริงๆแล้วพวกเส้นเปียกเนี่ยน้ำซุปเขาจะต้องแบบเจ๋งอ่ะ คือต้องอร่อยละพูดง่ายๆนะครับ มานั่งกินแบบชิลๆบรรยากาศ ธรรมชาติริม แม่น้ำโขงนะฮะใต้ร่มไม้ แล้วก็ชมฝั่งโขงฝั่งนู้นนะฮะลมโชยสบายๆนะครับ มาแล้วครับ โอ้โห อันนี้ผมสั่งเส้นไม่เยอะนะครับ แต่แต่ขอน้ำเขาเยอะๆครับเอาไว้ซดนะครับ
เนี่ยครับบรรยากาศริมโขงที่จังหวัดนครพนมง่ายๆครับ ขี่รถเล่นแล้วก็หาอะไรที่อยู่ข้างถนนข้างทางกินนะครับ เสพบรรยากาศเสพวิวนะครับ ไม่ได้หรูหราอะไรเลย เผื่อบางทีบางท่านเนี่ยมีโอกาสมานะครับ ก็เรียนเชิญครับ ถือว่าเป็นการรีวิวแบบบ้านๆง่ายๆนะครับ ให้ท่านได้เห็นบรรยากาศของต่างบ้านต่างเมืองนะครับ ที่นครพนมครับผม